กับข้าวจากครัวพี่แอนนะคะ แกงส้มปลา เลียวเซียวกับ หน่อไม้แล้วก็ทอดมันปลาค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรวันนี้ มีกับข้าว คลิปนี้ก็ กับข้าวจากครัวพี่แอนเหมือนเดิมค่ะ นี่อันนี้เป็นทอดมันนะคะ ส่วนหม้อนี้เดี๋ยวเอาใส่แกงส้ม วันนี้สั่งแกงส้มมาด้วย นี่ ใครอยู่ชลบุรีสนใจสั่งกับข้าว ครัวพี่แอนก็ เข้าไปดูที่หน้าเพจเลยนะคะ หรือว่าที่ ของอร่อยชลบุรีก็ได้ค่ะ นี่ นี่ก็คือทอดมันนะคะ เดี๋ยวมาที่แกงส้มนะคะ นี่ วันนี้สั่งแกงส้มมาสองถุง แกงส้มจะใส่หม้ออันนี้ไว้ จะเป็นแกงส้มแบบภาคกลางนะคะ แกงส้ม หน่อไม้กับปลาเรียวเซียวค่ะ ปลาเรียวเซียว ปลาเรียวกิวนะคะ มีแต่เนื้อปลาไม่มีไข่ค่ะ ไปเลย จะล้นหม้อไหม ว้าว สองถุง แกงส้มกับทอดมัน นะคะ โอ้ได้เนื้อปลามาเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้น เนื้อปลาหกชิ้นกับหน่อไม้เยอะเลย ให้เห็นกันชัดๆนี่ค่ะ กับข้าวจากครัวพี่แอนนะคะ แกงส้มปลา เลียวเซียวกับ หน่อไม้แล้วก็ทอดมันปลาค่ะ นี่ ก็เอามาให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ